ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
Hi everyone, everything Singapore today tonight นะทุกคนสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้กับมีเบ่าวค่ะมีแบบว่าน้องหรือว่าหน้าลิงวะ
สบายด
บ่าวีคำศรีบ้านพีนเพิ่นมาหลิ่นอยู่ห้านเนาะเจ้ขาวกับแล้วนะจะมาเพิ่นจะมาเล่าเรื่องให้ฟังกับมีกับลูกสาวหน่อย
แล้วหน้าแล้วพี่น้อง
สบายดี
ลูกสาวหน่อยคนสวยแล้วก็ไอ้โตโน่ขี่ข้านไอ้โตโน่ขี่ข้านร้านชายของเจ๊ขาวตันโตโน่ยังก่อน
มากินข้าวพี่น้อง โตโน่พากิน
พากิน
เออเรียกว่าพากินเนาะมื้อนี้ก็ชีอันนั้นแหละบ่มีหยังต้อนรับเพิ่นนะนะเพิ่นมาเยี่ยมยามหอดห้านนะ
เขาและ
กำลังแล้วหน้าพี่น้อง
เอาก็มีแน่นี่แหละ อันเลขออกแล้ว
แล้วก็เลี้ยวหน้าปวดกระดูกกระเดี่ยว
ตอนนี้ก็รุ่นพากันรุ่นหยังก็
รุ่น
รุ่น
รุ่นหวยเอาหัว
หวยพัฒนาลาว
หวย
พัฒนาลาวมึงซื้อจากอีดวง
บ่ได้ซื้อหยังเลย
ไม่ได้ซื้อเลย
บ่
สาธุออกไปเด้อเนาะคนจะมีเงินไปถอกไปเที่ยว
สองสองสามทาง
สาธุหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเด้อเก้าหนึ่งเก้า
สามสองสาม
ซื้อบอกคือกันเนาะ เราไม่ได้มีหยังต้อนรับเพิ่นแต่มีแกงหน่อไม้แหละแล้วก็ห้าน
ไปเลย
ขายเครื่องก็ขายแล้วมันนี่ก็จังหวัดปิดห้านนะทุกคนเนาะ
ออกแล้วออกแล้วเก้าสี่
แมว
เด็กแมวสบาย
ยังบ่ได้ออกงามว่า
ยังไม่ได้ออก ไม่ได้กินน้ำกันนี่ดวงมันกินแหละ
เลยเก้าสี่
กินแล้ว
คน แซ่บ
กินข้าวพี่น้อง
แกงใหม่
แกงไม่
บ่ ไม่ต้องใครบอกเพชร เดี๋ยวล้างเงินเนาะ นะดวง
อืม
พี่ใจกระทะเออต้องเออ สบายดีไอ้โน่เนี่ยคุณ
พี่
สบายดีเร็ว
สบายดี ปิน
สบายดี
ชื่อหยังบอกได้ไหม
ซื้อยาง
ชื่อหยัง
ซื้อปอตตี้อ้าวตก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 
จะสิโต๊ะจะสิโต๊ะ
ซื้อปอตตี้นะ
ตัวได้ไม่จ่องนะ
เป็นยังก็ อันนี้กุหลาบเขียว
สบายดี
อันนี้ก็ไปใส่กับมิตรไปกับเจ๊ขาวแหละคันเห็นไปไกลๆคำบอเห็นเจ๊ขาวก็เห็น
แม่น เดินทางไกลเลยจะไปกับเจ้ขาวคันอยู่ใกล้เลยบ่ได้ไป
จะ นะ
นะ
เขาว่าเป็นไอ้น้องกัน ส่วนหลายก็ว่าเป็นไอ้น้อง
ไอ้น้องกันไอ้น้องคนละแม่
โลกคนละแม่นะของ ออกแล้วออกแล้ว
รุ่นหวยรุ่นหวยรุ่นหวย
รุ่นหวยสบอ
มาสุดท้ายมา
นี่ของกินกับมีแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้เนาะ แล้วก็ทอดหมูทอดหมูสูตรเจ๊ขาวเองแหละแล้วก็ข้าวเหนียวแล้ว
แซ่บ
มามาประกาศ
กันนี่ แม่ยังแม่ยังแม่ยังรุ่นหวยวะ
รุ่นหวยรุ่นหวย
เก้าหนึ่งเก้า
มามามา
มามาสอกหยัง เก้าหนึ่งเก้า
เลขแก
ยางใกล้แล้วกันแล้ว
หมายเลข สองแปดเจ็ด เจ็ดหก
เจ็ดหก
เอาเลขรถอีดา
อ่าเจ็ดหกจะเป็นชื่อหาหก
เก่าเจ็ดหก
บ่แม่นเจ็ดหกเลขเห็นเลขเห็น
เออออกอีกแล้ว
ออกแล
ออกตัว้เก่า
วออกตัวเก้าเนาะ ไม่ยังดำหน้าแล้วเลยสวัสดี บ่
ออกเลขเจ็ดหกเลขยังวะ
แล้วบ่ลำหน้าแล้วค่ะ
ฮะ
ดำนาแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี่
แม่งก็แล้วเมิด
ฮะ
ใส่บาสิขาเบ้
เออ
เมื่ออื่นฝนตกแห้งเนาะมื้อนี้ก็บ่ติดดอก
เจ็ดศูนย์เจ็ดหก
ไม่ไม่ดวงมากินนำกัน เออ ศูนย์เจ็ดหก ตอนนั้นก็ศูนย์เนี่ยก็จะศูนย์เจ็ดแปดอันนี้ศูนย์เจ็ดหกอีโอ้บ่ถือบ่ถือ
โมทนาไปอีกแล้วแสนหนึ่งมานี่
อันนี้ก็โม่นี่แหละแสนหนึ่ง บ่ใจบ่จ่ายนี่มึงเด้อกูจะบอกก่อนเด้อ
เมียก็ไล่ดอก
โอ้มันไล่ดอกกูไม่ได้ให้เด้อ หน้าห้าเจ๊ขาวกับประมาณนี่แหละเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้
เจ็ดหกประเทศแต่ห้าหก
ไป
โน่
ไอโน่ซื้อเลขอยู่บ้างฮะ แซ่บอยู่วะ
แซ่บ
เดี๋ยวจะจะจะ
จากเมื่อใดสิ
น้องใหม่ใหม่
เมื่อใดสิกลับบ้าน
เดี๋ยว
บ่เส
ฮะ
สองสามมือ
เมื่อใดกลับบ้าน
สองสามมือเลย
อ้าวบ่อันนกรบ่ใส่ว่าซีอันนกรเข้าพรรษาก่อนใส่บอกใส่บาท
น่าจะพอได้อยู่หรอกก่อน
บ่สิออกก่อนอืม
มันก็ยิงมา
เบิ่งตัวจริงก่อนบ่มื้ออื่นกับวันที่สิบมื้อนี้สิบเท่าไหร่
มาหู
สิบห้าสิบหก
สิบห้าสิบหกเลย
มีที่สิบห้ามือสิบหก
สิบหก
คาบี้ได้ อู้ตกแหงก่อนเอาแม่ของพี่
แต่นี่ให้ตอนใหญ่นี่ให้ตอนใหญ่นี่
แบบนี้คนมา
แกงหน่อไม้แซ่บๆทุกคน
แซ่บแกงกระบัง
หน่อไม้บงผสมกับหน่อไม้เลี้ยงน้องแล้วก็ผสมกับหน่อไม้ยังก็ หน่อไม้อืมอยู่ในนาแหละหน่อไม้ตัวเขาไปเอามือนะหน่อไม้ยังหน่อไม้ใหญ่ๆนี่หน่อไม้อันนี้
ไทยบ้าน
ไปเอาคนเดียว
น้ำใหม่อันนั้นน้ำใหม่ไทยบ้าน
หน่อไม้ไผ่บ้านหรือหน่อไม้บงหวานนี่แหละ เป็นยัง นึกนึกว่าคำศรีสิพาไปเที่ยวพอมาเยี่ยมกันเนาะบ่ได้เฮ็ดหยัง
ฝนตกรีดนะ
ฝนตกลิน
ขออนุญาตออกมาบ่ได้เพราะแห้ง
เป็นอย่างบ้านออกได้อยู่ทางกูมันกระบนเขาทมแน่นอยู่
ทำมาเจือด
ทางมันเพื่อนพี่ทางนี้
ทางทางกูมาไปบ่
ไปกับฝนตกลิ้นมันเตี้ยวได้หลดอ่ะเออเฮ้ยออกมาอะไรเธอหนึ่งมึง
เออ มึงออกทางใดเนี่ย
เอาทางวัด
อืมทางวัดดีกว่า หักคุ้มบ่หลายบ่
ทางวัดดีกว่า
อืมมื้อหน้าคันกูไปกูจังสิไปทางวัด
ทางวัดเอา
คือบ่นั่งกินดีๆไอ้โน่อย่าเห็นนั่นน่ะแหน่มีผู้ใหญ่นั่งกินหั่นนะลุงบอกหลายเทื่อคันนั่งนั่งกินดีๆกงโก้แบบนี้มันบ่ได้เป็นผู้ใหญ่
มาลำนั่ง จะนอนมากินอะไรเท่า
เออ
อ่ะประวัติ
นั่งนั่งกินก่อนนั่งกิน
บ๊ายบาย
อ่ะมานี่ก่อนอ่ะมาจับกล้องให้ลุงก่อน วาง เพื่อนไส้แล้วก็นางงีกแล้วแหละเสร็จมือ มึงก็หมักกินเนาะแกงหน่อหมอกหน่อไม้นี่ เพื่อว่ามึงบ่หมัก อืม
แกอ้วนผมแทบเลย ตัวไหน
มาเดี๋ยวกินข้าวนำกันมาตีทับทิก เป็นทำไมหาเองกับมือตอนไปอันนั้นลืมลืมอะไรเงี้ยเขาเอิญเนี่ยก็ลืมขากล้องไป ก็เลยบอลนะอุ้ยป้อนกันคือมันเบียดเลย
คนเชิญคนตาย
มันกรอบนะหน่อไม้ใหม่เนาะ
งานมันหวาน
มันกรอบมันอ่อนมันกรุบกรุบนะ
บอกข้าวแกงใหม่แซ่บกว่านี้อันนี้มันน้ำน้ำน้ำเก่าแล้วมาใส่หน่อไม้เถอะ
เปื่อยนะแกงอยู่เราเจริญนะแซ่บแซ่บ
นั่นแหละเขาเขาเบื่อเมียเขาเนื้อใหม่ต้นกูมึง
แซ่บไปเลยแกง
เราจะเริ่มคนไปดูร้ายหลาย
แซ่บแห้งเลยเราแกง
มาแม่เปลี่ยน ใจใจ ทิศนี่หกสิบบอกว่าสามร้อยบาทเนาะความเก่งของมึงเนาะ ห้องน้ำอยู่คุณ อยู่รถ เลยเลยเลย
ได้ของเขาอยู่
มันคนได้หรอ
นะมันนั่นมันยัดเอาหลอกมันเด็ดเพราะว่ามัน
เรื่องอะไรอยู่
มือเศร้ามันน้ำอันเด็กคนตกตายเพื่อน
เห็นไหม
เลยเลยขาด ทอดหมู ทอดหมูไปผักซีบอกว่าคือแห้ง <coughs> เดี๋ยวเขามาแห้ง
มันใหม่มันแห้ง เอ็นเสีย
มันใหม่มันไทยมันแห้งเพราะว่าเขาใส่น้ำตาลหลายเลย
ไม่น้ำตาล
ของเรียกรถสีกาตูเจ็ด
รสอย่าง ข้าวเขาเมิดไม่ยังเขาเมิดเลย
เรียก
บอกว่าเพื่อนข้าวหนึ่งใหม่เลย เอาข้าวเย็นมาหนึ่งใหม่ เขาเออตัวรู้สึกว่าอ้าวเขาบอกว่าจะขาแม่ทุกคนเขาว่าอย่าง เขาคือเนี่ย แต่ประมาณมาที่หลังอะไรแหละเจ๊ขาวสุลงปักเจ เอาพรรษาแล้วนะทุกคน กับเพิ่มมาเยี่ยมกับไม่มียังก็หักเป็นหลักเป็นเท่านี้อ่ะ
เขาว่าสเปนด้วยนี่
เออ
ไม่เล่นมาบริกร
เจ็ดเจ็ด
โอเค คริปโต
ไป ไปยิงขึ้นแล้วก็ ไอ้กิ๊ดยิงก่อน
ไปแล้วสเปนยิง
เพลงยิ่งก่อน
สเปนก่อน
ก่อน
เป็นมา
สเปนนำก่อนหนึ่งศูนย์
สเปนนำก่อน
เสีย
ซื้อกับใหญ่แล้ว
ให้จะคือไปแล้วทุกคน
เสียเป็นแถว
นะ
กำลังนะ
เสียบ่ ไปแทง
ฮะ
ไปแทงมาขึ้นอีก
ไม่สเปน
ป๊อกเต็ม เต็มล้อมไหม
สเปนประเด็นต่อวะ ที่ไปกินมากว่าเรื่องบอลเนาะทุกคน เจ้าคุณไปอะไรโลก
นั่งแล้ว
ฮะ
นั่งอยู่หัน
คุณไปนั่งเล่น เรื่องเขาจะบอกตำรวจบอกกินคอม
อ่อนข้างในทำไม อ่ะมันหลุบหลุบหลุบ
มันเงือบเงือบพะนะมัน
มัน
มื้ออื่นแห้งสิแซ่บแกงมื้ออื่น พอน้ำไม้ฮักสดๆเลย หญ้าหลายหลาย บ่คือเมื่ออยู่สวนหันหญ้าหลายใช่
เนี่ย จะไปส่วนหมดเลย ฝนตกเลย
ไปเอา ฝนตก
หายกลมได้หรือเปล่า
อ่ะก็บ่กินข้าวน้ำไอโน บรรยากาศหน้าห้างก็ประมาณนี้นะทุกคนใจเบิ่งเนาะ เพราะว่าของขายมันนี่ขายดีอยู่พ้นตกแต่ขายดีพ้นตกตั้งแต่เช้าเพราะว่ามีแขกทัวร์มานะทุกคนเนี่ย หน้าห้างเจ๊ขาวยามค่ำคืนกับประมาณนี้แหละ ปิ้งไก่เจ๊ขาวก็หมดแล้วสิรอบปิดห้างแล้วนี่ หน้าห้าง กลางคืนกับแสงสีเสียงประมาณนี้ นะทุกคนนะคลิปนี้ก็สิได้ลาก่อนเด้อเจอกันอีพีหน้าเนาะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในเด้อบ๊ายบายสบายดีสบายดีเนาะ